ตอนนี้ผมขุดอยู่นะ ผมขุด BCH อยู่นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับตึ๊ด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 โอเคนะครับผมหลังจากที่เราสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเว็บนี้ก็จะเป็นเว็บ mining นะครับ เป็นเว็บขุดเหรียญได้เลยนะครับ จะสามารถขุดเหรียญสกุลเงินฟรีๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว สามารถขุดได้ถึง 6 สกุลเงินเลยนะครับ สกุลเงินแรกที่รองรับในการขุดก็คือ XMR นะครับ XMR แล้วก็ BCH ตอนนี้ผมขุดอยู่นะ ผมขุด BCH อยู่นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับตึ๊ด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 นะครับ ถ้าผมจะขุดเหรียญอื่น มันขุดได้ทีละเหรียญนะครับ ถ้าสมมติว่าเราอยากขุดเหรียญไหนเราเลือกขุดเองได้เลยนะ เลือกขุดเป็นLTC ตอนนี้ราคามันก็จะบอกราคาว่าตอนนี้เนี่ย ราคาแต่ละราคาเนี่ย1หน่วยต่อเท่าไหร่ดอลลาร์นะ1หน่วยต่อกี่ดอลลาร์มันจะบอกได้เลย อันนี้ก็จะเป็น50,000ดอลลาร์นะครับ เป็นสกุลเงิน BTC อันนี้จะเป็น 0.05 นะครับ ดอลลาร์ต่อ1ด็อกนะครับ TRX ก็จะเป็นสกุลเงินตรอนนะครับ โอเคนะ สามารถขุดได้ 10 เอ้ย ไม่ใช่ 16 6 สกุลเงินเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เรื่องของการถอนเงินนะครับ นี่เขาการันตีมาแบบนี้ครับ ผมว่าwithdraw ตรงนี้ครับ ก็จะเป็น เขาบอกว่านี่นะครับ สามารถเลือกถอนได้เลย เราจะเลือกถอนอันไหนนะครับ ก็คือนี่นะครับ มันจะบอกว่านะครับ <coughs> minimum payout minimum withdraw นะครับ ก็คือ 0.1 สำหรับเหรียญ XMR 0.05 สำหรับเหรียญ BCH 0.0258759 เนี่ยสำหรับเหรียญ LTC นะครับ ก็จะบอกตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกว่า withdraw possible นะครับ without deposit ก็คือคุณสามารถถอนเงินได้โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนนะครับ ก็เงินจะเข้าภายใน1ชั่วโมงแบบอัตโนมัติเลยนะครับ โอเคเนาะ ก็คือ มีทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบลงทุนนะ แต่ผมแนะนำให้ทำแบบฟรีสำหรับมือใหม่นะ ส่วนสำหรับคนที่แบบ เป็นสายลงทุนอยู่แล้ว อันนี้จะลงทุนผมก็ไม่ห้ามนะ เพราะว่าทุกคนย่อมมีแนวทางในการหาเงินออนไลน์อยู่แล้วนะครับ อันนี้ ก็ลงทุนยังไงนั้นก็ลองศึกษาดูก่อนนะ แต่ถ้าใคร ลงทุนไม่เป็นจริงๆ ทักมาส่วนตัว เดี๋ยวผมจะแคปอธิบายบอกทีละขั้นตอน เพราะว่าผมจะไม่ทำการรีวิวลง YouTube แล้ว เพราะว่าจะโดนแบนนะครับ โอเค ก็คือ เว็บตัวนี้นะครับผมก็คือจะเป็น เว็บที่เป็น mining นะเป็น mining ก็คือเราสามารถขุด เหรียญนี่นะครับ มันจะบอกว่า ลงทุนขั้นต่ำก็คือ1ดอลลาร์ก็คือจะได้รับ 2%นั้นทุกคนนะ ประมาณนี้นะครับทุกคน อันนี้ก็คือทำฟรีนะทำฟรีตอนนี้ผมขุดเหรียญBCH อยู่นะแต่ผมจะสลับมาขุดเป็น สตาร์ทตรงนี้ดีกว่า start miner นะครับ start miner เป็นเหรียญ BTC นะครับ BTC ก็คือเหรียญสกุลเงิน บิตคอยน์นะครับ โอเคเนาะ โอเคนะครับทุกคนมันก็ไม่ยากเลยสำหรับวิธีการสมัครสมาชิกพอกดลิงก์เข้ามาแล้วปุ๊บมันก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้ นะครับ เจอหน้าต่างแบบนี้ปุ๊บ Register now ก็คือกดตรงนี้เลยครับ Get ตรงนี้เลยครับ นี่เห็นไหมครับทุกคนหรือไม่ก็กดข้างบนตรงนี้ครับคำว่า Register ตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลยครับปุ๊บตึงแบบนี้นะครับ มันก็จะให้เรากรอกอีเมลแล้วก็กรอกรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันตัวตน แล้วก็กด Register ไม่ต้องยืนยันอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องยืนยันอะไรเลยนะครับ พอกรอกเสร็จแล้วก็มันจะให้เราเด้งเข้าสู่ระบบนะครับ พอเด้งเข้าสู่ระบบเสร็จปุ๊บมันจะเจอหน้าต่างเหมือนผมเลยครับ ก็คือเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาปุ๊บคุณก็กดเลือกได้เลยว่าคุณจะกดสตาร์ท ตัวไหนนะคุณชอบเหรียญไหนคุณก็ขุดเหรียญนั้นเลย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเปิด หน้าจอทิ้งไว้นะ แต่เราต้องเปิดเครื่องนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ เปิดเครื่องนั่นแหละทุกคน เราต้องเปิดเครื่องนะ ก็คือเราต้องเหมือนกับออนไลน์อ่ะทุกคนต้องออนไลน์อ่ะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องอยู่ในหน้านั้นนะครับ ก็คือเราสามารถไปทำอย่างอื่นได้เลยนะครับ เว็บนี้ยังจ่ายปกตินะ สมาชิกในกลุ่มบอกว่ายังจ่ายปกตินะครับ ทุกคนโอเคนะ ก็กำลังขุดมันจะอยู่ที่ 2,500 กิโลเฮิรตซ์ต่อวินาทีนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าเราแนะนำเพื่อน1คน เราจะได้เพิ่มอีก 50 กิโลเฮิรตซ์ก็จะขุดไวขึ้นนะครับ โอเคนะครับทุกคน มาดูกันครับ ถ้าสมมุติว่ามันครบ 500,000 ซาโตชิเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ใครที่ชื่นชอบในการหาเงินออนไลน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ